ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคาน สู่ผู้สู่คนครับผมก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมกับพี่น้อง วันนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็ มาหาความรู้วิธีการเลี้ยงหนูนาหรือหนูพุกเฮาครับพี่น้อง พอดีเพิ่นเลี้ยงหนูพุกเนาะ ขายครับพี่น้องสร้างรายได้ผมเองบ่าวเชียงคานก็เลยต้องมาเบิ่งวิธีการเลี้ยง
อาหารก็บ่ได้ซื้อ
ของเพิ่นครับพี่น้องแล้วก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะ ว่าวิธีการเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงแบบใดจึงได้ขาย
บ่หัวอาหาร
จึงมีรายได้ครับพี่น้อง ผมเองพาบ่าวเชียงคานเนาะก็สิพาพี่พาน้องเบิ่งวิธีการเลี้ยง
ช่วง ช่วง เพียง เกิดกันมีแหน่ก็ซื้อมา
หรือสอบถามการเลี้ยงของเพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงแบบใดจึงได้ขาย
ต้นมัน
เปิดตลาดแบบใดครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมสิไปหาเจ้าของฟาร์มมันครับผม
แต่เลี้ยงมามาหาบ่บ่มีบ่
สิถามรายละเอียดต่างๆ วิธีการเลี้ยงนำครับพี่น้อง ว่าเพิ่นเลี้ยงแบบใดเนาะ เฮาก็จะได้มีความรู้ไปพร้อมๆกันกับบ่าวเชียงคานครับผม ไปเบิ่งด้วยกันเนาะว่าเพิ่นเลี้ยงแบบใดครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอ่อมื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานเนาะ ก็ได้มาเลาะเบิ่งฟาร์มหนู ก็ พอดีว่าเอ่อเจ้าของฟาร์มชื่อจั่งใดเนาะแนะนำตัวหนะครับผม
นายพิษพรหมาครับ บ้านโนนดังนี่แหละครับตำบลปราสาทเฮานี่ล่ะ
นายพิษพรหมาเนาะ ครับ ผมเองบ่าวเชียงคานอยากทราบว่า เลี้ยงหนู พุกนี่ จักบ่อครับผม
ตอนนี้ก็เลี้ยงมาได้สี่เดือนแล้วล่ะสี่เดือนสี่เดือนเกือบห้าเดือนแล้ว
สี่เดือนเกือบห้าเดือนแล้ว
เลี้ยงใหม่ๆก็ มาจากสิบบ่อ มันออกลูกก็เลย ขยายไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้อยู่ประมาณยี่สิบสามบ่อ
ยี่สิบสามบ่อแล้ว
ครับยี่สิบสามบ่อ ก็คือเอาส่ำนี้ล่ะ
อืม
คัน
ปัญหาในการเลี้ยงนี่มีปัญหาหยังแหน่ครับผม ในการเลี้ยงหนูนะ
บ่มีดอกครับบ่มีครับปัญหาเรื่องกัดลูก
โอ้
ตายบ่มี
อืม การเลี้ยงนี่เราให้อาหารหนูจั่งใดเนาะ
ให้เช้าเทื่อหนึ่ง แลงเทื่อหนึ่ง
เช้าเทื่อหนึ่งแลงเทื่อหนึ่ง
เออเออมื้อละสองเทื่อก็พอ
มื้อสองเทื่อ
ก็ให้อาหารก็บ่มีหยังหลายดอกมีหัว
อืม
หัวอาหารแหน่เป็นบางเทื่อแล้วก็ข้าวปลายแล้วก็หญ้า
อืมอาหาร อาหารเราก็ข้าวปลายหญ้า
ข้าวปลายหญ้าหญ้านี่ล่ะหญ้าเนเปียเราเนี่ยล่ะ
โอ้หญ้าเนเปียเรานี่บ่
หญ้าเนเปียหญ้างัวกินเรานี่ล่ะเอาตัวอ่อนมัน
อืม บ่
ตัวอ่อนมันมาฮอดก็ถิ้มใส่เลยแหล้ว
ถิ้มซะเลย
ถิ้มใส่เลย
เลี้ยงง่ายเนาะ
เลี้ยงง่าย
โอ้เข้าท่าเว้ย
คันมีเงินก็ไปซื้อหัวอาหารมาแหน่จักสอบหนึ่ง โดนโดนซื้อเทื่อหนึ่ง เลี้ยงแบบพอเพียงนะครับ
เลี้ยงพอเพียงเลี้ยงแบบพอเพียงนี่
<laughs> เออเลี้ยงแบบพอเพียง
ถ้ามีพี่น้องเราอยากมาซื้ออยากหยังนี่ขายบ่ครับผมหรือจั่งใด
ขายครับขายครับผมก็ออกขายอยู่บางเทื่ออยู่
โอ้
แต่มันที่มันใหญ่บ่ทันบ่ได้ออกขาย
บ่ขายจั่งใดน้อ
ตัวละร้อย นะครับลกขนให้เรียบร้อยถอนขนเรียบร้อยเหลื่อมงามปานหยัง
อ๋อ
พร้อมเอาไปเฮ็ดกับข้าวได้เลย
บ่
ชำแหละให้เรียบร้อย เออตอนนี้หนูใหญ่บ่ทัน เอาออกไป
โอ้
เช้าหนึ่งก็ห้าตัวก็เบิดละ
โอ้
แต่ว่าหนูใหญ่บ่ทันผมเลยบ่ขาย
ถ้ามีพี่น้องเรา สนใจอยากเลี้ยงหรืออยากซื้อหนูนี่สิติดต่อได้จั่งใดน้อ
มาทางเบอร์โทรศัพท์เลยครับ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์แปดสี่ หกหกหนึ่งสอง นะครับ กันไปอยู่ใกล้ๆละแวกนี้หรือว่าบ้านใกล้ๆครับ บ่มีเวลามากครับโทรมาครับสิเอาไปส่ง ตัวร้อยคือเก่าหั่นล่ะ
อืม
บ่ได้คิดค่าน้ำมันนะครับตัวร้อยคือเก่า
ครับพี่น้องเราผู้ใดอยากกินหนูก็ติดต่อเพิ่นได้เด้อ
เออ เออตัวละร้อยตัวละโลล่ะครับ
โทร โทรมาเพิ่นลดให้เรียบร้อยเนาะ
อืมลดให้เรียบร้อย
ไปส่งฮอดที่
ตัวที่
ครับพี่น้องกันอยู่ไกลก็บ่ได้กิน ส่งเฉพาะใกล้ๆ <laughs>
ไกลๆในบ้านเฮาไกลๆมัน ลกคนแล้วกันโลหนึ่งพอดี ร้อยหนึ่ง อันนี้ผมเอา
การเลี้ยงนี่มีปัญหาหยังบ่
บ่มี แต่เพิ่นว่ามันกัดลูกกันหยังอยู่นี่บ่มีกัดดอกครับคันแยกเป็นนะครับคันแยกพอพันธุ์มันเป็นมันมันบ่กัดดอก
อืม ระบบแยกเราแยกบ่ได้มันจึงบ่กัดกัน
เฮาเอาบ่อหนึ่งนี่มันหลายจังซี่บ่อนี่มันเจ็ดแปดตัวนี่เฮาคัดออกเลยครับ เอาตัวเถิกมันตัวหนึ่งตัวแม่สองตัวไปไว้ในในบ่อเดียวกัน
อ๋อ
อย่าเอาไปแยก เป็นสองบ่อนะ
โอ้แยกบ่เอาไว้บ่อเดียวกัน
บ่อเดียวกัน
แยกบ่อนี่กับไปไว้บ่อเดียวกันอีกโอ
เออไปบ่อเดียวกันอีก้ อืม
เนาะมันจึงบ่กัดกัน
เออคันเอาบ่อนี่ตัวหนึ่งไปไว้หันเอาตัวนี้ตัวหนึ่งไปไว้ในกันอีกมันกัดกัน
โอ้
มันเป็นจังไดบุมัน มันมันกินจังไดบุมัน
พิษกินบ่
มันผิดกินกันจังไดบุมันกัดกัน
อืม
ผมซ่อมๆเบิ่งหน้าสังเกตเบิ่งแล้วมันกัดกัน
อ๋อ ตามผมเคยไปเห็นฟาร์มอื่นเนาะข้างล่างมันบ่ได้เปิด
อ๋ออันนี้อันนี้ผมเปิดนะครับนี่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 เออ
ครับ อือ ข้างล่างเขาบ่ได้เปิดแต่ว่ามาฟาร์มนี้เขาเปิด
เออผมเปิดนะครับเอามือนี่เอามือสีเงี้ยลงไปได้นะครับ
โอ้เหตุเหตุผลเด้
เหตุผลเพราะมันแล่นนี่หางมันสอมาจังซี่นะครับนี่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 
โอ้หางออกมาแบบนี้
มันก็สิได้วี่ขี่มันออกมานะครับ
โอ้
มันบ่ต้องไปทำความสะอาดมันนะ
โอ้
เออนี่มันสินี่เห็นบ่นี่หางออกมาเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่นี่
อืม
มันก็สิวี่เห็นบ่ขี้มันก็สิออกมาเห็นบ่
โอ้
เฮาบ่ต้องไปทำความสะอาดมัน
ถือถือว่าทำความสะอาดบ่ไปในตัว
เออถือว่ามันทำความสะอาดบ่ในตู้
อืมครับพี่น้องเราถือ
ถ้ามันแจกจังซี่มันมันบ่ได้นี่
อืม
มันมันมันบ่ออก
นี่ นี่ก็ถือมีมีความรู้ในวิธีการเลี้ยงหนูเนาะ
เออนี่นี่น้ำ นี่น้ำก็ ระบบน้ำให้ทั้งนอกแค่นี้ละ
น้ำไปทางนอก
น้ำให้ทั้งนอกไปนี่ละ
โอ้ น้ำไปทางนอกครับพี่น้อง
แต่เบิดนี้เราก็ไปกรอกมาใหม่
อ๋อ
ถ้ามันกินเบิดตัวนี้มันก็ลดลงไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
แต่ทางในนี่เรามีลิ้นหรือจั่งใดมันจึงบ่บ่บ่เหี่ยวเข้าไปหรือจั่งใด
บ่มีลิ้นดอกให้มันเป็นรูขึ้นเลย
โอ้แต่มันล็อกมันเอง
มันมันอยู่ของมันเองอยู่ทรงตัวของมันเอง
โอ้อยู่ ทรงตัว
ครับ
โอ้ครับ ก็บ่คือบ่ออื่นเนาะครับพี่น้องเพราะว่าบ่อนี้เพิ่นเอาน้ำไว้ข้างนอกเด้อ
แต่ บ่เออ เออหางไว้ข้างนอก
เออบ่คือบ่อบ่ออื่นเขาสิเอาน้ำไว้ข้างในแต่บ่อนี้เอาไว้ข้างนอกครับพี่น้อง
บ่ เอาไว้ข้างนอกเลยเบิ่งง่ายให้ง่ายซ้ำ
อืม อืม
เด็กน้อยให้ก็ได้
เออเบิ่งเอาไว้เด้อพี่น้อง สิได้เป็นตัวอย่างคนใดอยากเลี้ยงหนูเนาะ
อื ม
ถ้าถ้าเขาอยากเลี้ยงหนูนี่ถ้าเขาอยากเลี้ยงหนูนี่เขามาซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ขายกับเพิ่นบ่นี่
ขายครับขายครับ
โอ้ขายขายจะได้เนาะคู่หนึ่งเนาะ
คู่เอ้ยชุดหนึ่งชุดละเก้าร้อยครับ
โอ้สุดละเก้าร้อย
ชุดหนึ่งนี่สามตู้
สุดหนึ่งสามตัว
เถิกหนึ่งแม่สอง
ถึงหนึ่งแม่สอง
ครับ
สุดหนึ่งเก้าร้อยครับพี่น้อง
เออสนใจก็มาซื้อเด้อ
สนใจก็ มาซื้อได้ติดต่อได้เนาะ
เออ ติดต่อได้
เบอร์โทรที่เพิ่นก็ให้ไปแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ผมเองบ่าวเชียงคานครับพามาเบิ่งวิธีการเลี้ยงหนูเนาะ
มันไม่ไผเลี้ยงดอกหนูนี่มัน
อืม ใส่หนีบมันบ่เลยบ่เนี่ย โอ้
ครับ
สูตรนี้ได้บ่เนี่ย
ครับ
ตัวนี้ตัวแม่ตัวเถิกนี่
ตัวนี้บ่
อืมใช่ครับ
ตัวนี้ตัวตัวแม่
อืม
ตัวตัวนี้ตัวนี้ตัวตัวนี้ตัวแม่
ตัวนี้เป็นเป็นเป็น เป็นแม่พันธุ์บ่
แม่พันธุ์มัน
อันนั้นคือหายเถอะบ่ใครได้จับมันบ่ อืม
อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ
โอ้หายครับ
มันหาย มัน
เอาไปหายครับ
มันหาย
บ่ใครได้ บ่ไก่มันเนาะ
ตัวตัวนี้มันหายตัวนี้มันท้อง
โอ้มันอาจสิท้องเนาะ
มันท้อง
อืมงามงามตัวนี้งาม
ตัวนี้ตัวนี้มันหายมันท้อง
อืม ไอ้ตัวตัวใดตัวตัวที่ขนไปขาย เป็นหนูเนื้อนะอันนี้เป็นหนูพอไม่พันธุ์มันเนาะ
ครับตัวนี้มันเขาพันมัน
เดี๋ยวเบิ่งพอพอพันธุ์นะใหญ่บ่
เขาพันบ่เขาพันตรงบ่พุ่น
อืม เออเอามาเบิ่ง ตัวน้อยๆ มามามาถ่าย หนูหายครับ เลยหายตัว
ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเองก็มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็พาพี่พาน้องมาเบิ่ง วิธีการเลี้ยงหนูเนาะ เลี้ยงแบบใดท่านก็เว้าให้ฟังหมดเรียบร้อย ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเพิ่นได้ครับพี่น้อง
ติดต่อได้
ผมเองก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี บ่าวเชียงคานที่กดติดตามบ่าวเชียงคานหรือ เบิ่งบ่าวเชียงคานตลอดผมเองก็ขอให้ท่านอยู่ดีมีแรงสุขคนเด้อครับร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง ผมเองมื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเนาะ ผมเองก็ขอขอบคุณเจ้าของฟาร์มหนูครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ